ไปนะ อ่ะอยากให้พี่ผู้บริหารพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ประทับใจมากด้อมซนๆมาแบบเอาจริงคนญี่ปุ่นตกใจมากไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
บอกว่าพลังของแฟนคลับสุดยอดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เอาสองคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าจริงๆจุดเริ่มต้นที่เลือกน้องซีกับน้องนุนิวเพราะอะไร
อ๋อจริงๆเราเคยไลฟ์กันมาก่อนค่ะเคยให้น้องซีกับนุนิวอะไปไลฟ์ที่เป็นสตูดิโอเนาะแล้วก็เชิญแฟนคลับมาแล้วรอบนั้นมีคนมาร่วมเป็นพันทั้งที่เราเอาแค่20คน
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้สองคนนี้ กำลังของแฟนคลับแล้วก็ด้วยตัวน้องเองด้วยความน่ารักของอานุนิวและพี่ซีเนาะของเฮียเนี่ยก็เลยเหมาะกับแบรนด์ด้วยค่ะก็เลยเลือกทั้งสองคนมา
ค่ะ ค่ะ เออ อย่างผู้โชคดีรายแรกวันนี้เกินคาดไหมคะ
สุดมาก
ตกใจปึ้งในมือไหมครับ
เออจึ้งเลยไหมคะจึ้งเลยไหมคะ
อะไรเอ่ยตอนแรกเรานึกว่า
เออ
แบบเขาไปปริ้นอะไรมาหรออ๋ออันนั้นคือของเราหรอที่เราทำไปตกใจมากน่าจะ400ชิ้นนะคะที่เราซื้อไป
จ้ะ เออเออ เออ
ประมาณ 190,000
อืม
นะอุ๊ยตายขอบคุณมาก
พูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
ด้วยความที่มี8รสชาติแล้วก็ของเด็ก2รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
8 ค่ะก็จริงๆมอนดามินเนี่ยที่ญี่ปุ่นอะนะคะไม่ได้มีรสชาติเยอะขนาดนี้แต่ว่าเรามีงานวิจัยมาว่าในคนไทยเนี่ยชอบหลากหลายมีความหลากหลายมากก็เลยทำทั้ง8แบบออกมาให้เหมาะกับทุกคนค่ะรวมทั้ง ของ kids ด้วยของเด็กนะคะเราก็มี2รสเป็น mixed berry กับ Grapefruit ก็มีเหมือนกันอันนั้นก็สามารถส่งชิ้นส่วนร่วมได้นะคะอย่าง8แบบที่น้องนุนิวเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นคาวาอี้เนาะของพี่ซีก็จะเป็นเอสตราคูนะคะ2อันนี้ก็จะเป็น2ตัวที่ขายดีที่สุดของมอนดามินค่ะ
ประสบการณ์ในการที่แบบว่าใช้งานก็จะต่างกันไปใช่ไหมครับเออ
ใช่ค่ะอย่างคาวาอี้เนี่ยก็จะหวานๆแบ๊วๆน่ารักอย่างของพี่ซีก็จะมีความสดชื่นแล้วก็รุนแรงนิดนึงแต่ว่ายังอ่อนโยนไม่แสบปาก
อ่ะหนูนิวรีวิวความคาวาอี้หน่อยค่ะ
รีวิวความคาวาอี้เหรอครับ นี่ไงวันนี้ใส่ชุดมาเลยครับ
อ๋อ
ดูคาวาอี้สีชมพูเหมือนขวดมอนดามินเลยครับ
อ่า
มันมีความจำเป็นกับเรายังไงบ้างสำหรับเนี่ยบ้วนปาก
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียวเพียงพอแล้วแต่ผมว่าไม่ครับผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงขนาดนั้นครับไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากแล้วน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆในร่องปากเนี่ยช่องปากสิ
<laughs> พี่ซีครับพี่ซีครับความจำเป็นในการที่แบบต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
ครับ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้าง
อย่างที่หนูบอกเลยเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันสะดวกด้วยครับเราไม่ต้องพกแปรงฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็พกน้ำยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่แสบปาก
ครับ จ้ะ อืม ครับ
เพราะว่าเราเคยใช้แบบนานมากแล้วมันแสบปากเพราะเรากลั้วปากเราก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันฮะอันนี้แบบว่ากลั้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนไม่แสบปาก
อืม
เรารู้สึกดี
อย่างที่ความเมื่อกี้มีผู้โชคดีไปแล้ว3ท่าน เหลืออีกเท่าไหร่นะ 17เหรอ
จะมีอีก
ไม่มีไปแล้วหนึ่ง
ท่าน
แค่
ท่าน
มีหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ท่านก็เหลือ
19
ท่าน
ประมาณ 19ท่าน
ท่าน
19ท่านค่ะ
กิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างกับคนที่จะไปญี่ปุ่นกับซีนุนิว
มีอีก19ท่านนะคะแบ่งเป็น2 part part แรกเป็น Top Spender 9ท่านนะคะซื้อที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีสินค้ามันมีใบเสร็จเอามาลงทะเบียนผ่านหน้า
อ่า
Facebook จะมีรายละเอียดอยู่9ท่านนะคะที่มียอดซื้อสูงสุดได้ไปเลยทันที
ครับ อืม
แล้วก็อี อีกอันนึงหลังจากซื้อแล้วตัวขวดมอนดามินนะคะมีไหมเอามาไหม
โอ้ยมีขวดขวด
ขวดอยู่ไหนครับ
ขวดเข้ามาเลยค่ะ
ขวดขวดขวดขอขวดหน่อยค่ะ insert ขวดค่ะ
insert เลย insert คู่ขวดต้องมา
ขอ insert ขวดหน่อยค่ะ
สินค้าต้องเข้าค่ะตอนนี้
สีนี้ cut ค่ะเริ่มใหม่
ขอเป็นสีชมพูด้วยนะ
สีนี้ไม่มา
พูดไปก่อนค่ะตอนนี้พี่อ่านล
ครับ
บ้วนอยู่บ้วนอยู่
กลก เอาพูดก่อนค่ะพูดก่อนค่ะ
ยังไงยังไงมา
ก็คือตัวขวดนะคะเอาฉลากตรงนั้นค่ะ
อ่ะ อ่ะย้ำอีกทีตัวขวด
ตัวขวดอย่างนี้ถูกไหมคะถูก
ขวดมอนดามิน
ย้ำอีกที
ไหมคะ
ย้ำอีกที
เออ
ตรงนี้นะคะกรีดมันออกมาค่ะอย่ากรีดหน้าน้องนะกรีดตรงนี้มันออกมานะคะ
กรีดมันออกมากรีดมันออกมา
ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลส่งไปรษณีย์มาค่ะตู้ปนส99
ก็จบแล้ว
ถือได้สองสีเลยครับ
พี่ซีมา
ดูได้ตรงสี่
สดๆเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วส่งมาที่ตู้ปน9ปนส99พระพลาชัย10100นะคะ
ค่ะ
ส่งมาได้ตั้งแต่24สิงหาถึง30พฤศจิกายน
ค่ะ
ครับ
แล้ว10คนที่ส่งมาจะได้ไปกับพี่ซีและนุนิวแบบ Exclusive มากๆไป เครื่องบินลำเดียวกันเลยไปแบบเที่ยวด้วยกันเจอกันตามสถานที่ต่าง
ซึ่งแนะนำให้ไปกรีดที่บ้านไม่ได้กรีดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อก่อน
ๆไม่ควรนะคะ
ซื้อก่อน
ซื้อไปก่อน
ไปกรีดกันไปกรีดกันซูเปอร์มาร์เก็ตแนะนำนะ
โอเค
ถ้าเราจะไม่ไปประกันตัวอยู่ที่
อ๋อไม่ประกันตัวด้วย
ใช่
ค่ะ
อยากให้ซีกับ
โมเดลฝากสำหรับมอนดามินนิดนึงครับ
นุนิวเราเป็นไกด์พาไปทัวร์แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์จ้ะ
ครับผมก็ฝากน้ำยาบ้วนปากมอนดามินด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทางมอนดามินให้โอกาสให้เกียรติผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับก็ บอกเลยว่ามอนดามินถ้าลองใช้แล้วจะติดใจแน่นอนครับอย่างที่ คุณนิวบอกครับว่ามี8สูตรเลยให้เลือกนะครับมีเยอะมากสำหรับคนไทยที่ค่อนข้างชอบความหลากหลายครับอย่างผมก็แนะนำนี่เลยสูตรคาวาอี้ครับเขาจะมีกลิ่นผลไม้ด้วยที่สำคัญบ้วนแล้วไม่แสบปากแน่นอนครับ
เย้พี่ซีสักนิดนึงครับ
ครับผมจริงๆก็ฝากทุกสูตรเลยครับผมก็สูตรนี้ผมก็ชอบ Extra Cool นะครับผมแบบเท่ๆหอมๆนะครับผมแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากมอนดามินด้วยนะครับผม
นี่
อืม
ขอบคุณครับ insert นิดนึงจ้า
ก็คือ